ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พิเชษวิริยะจิตตราเคยเป็นอันนี้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับเคยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับแล้วก็มะเร็งปอดเมะเร็งลำไส้ใหญ่ก่อนมันมีที่มาที่ไปยังไงฮะสาเหตุใช่ไหมฮะครับสาเหตุก็มะเร็งลำไส้ใหญ่นี่ถ่ายแล้วเป็นเลือดเมื่อไหร่ครับเมื่อปีห้าสอง ประมาณปีห้าสองก็คือถ่ายออกมามีเลือดมีเลือดปนมาด้วยก็เลยไปตรวจก็คุณหมอก็เลยบอกว่าอันนี้ต้องส่องกล้องดูมีมีอาการเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมครับไม่เคยไม่เคยสีดวงม่ว่าเป็นคนถ่ายยากไม่เคยเลยครับไม่เคยไม่เคยเริ่มต้นก็คือถ่ายมาเป็นเลือดใช่หมอวินิจฉัยแล้วว่าจะต้องส่องกล้องส่องกล้องส่องกล้องไปดูก็ปรากฏว่าเป็นคล้ายๆเป็นก้อนเนื้อที่ลำไส้ใหญ่ ที่ลำไส้ใหญ่ครับขนาดขนาดเท่าอมะนาวคุณหมอบอกว่าต้องรักษาอย่างไงครับต้องผ่าตัดนะผ่าตัดเอาตัดตัดตรงที่เนื้องอกนะออกเอาเนื้องอกออกตัดต่อตัดแล้วก็เย็บต่ออตัดลำไส้อะว่า้นตัดลำไส้ออกตัดต่อเลยตอนนั้นประมาณห้าเซนห้าเซนฮะแล้วได้ทํำไหมครับตัดแล้วตัดตัดนะครับตัดแล้วก็ต่ออือหึพอตัดเสร็จก็ คุณหมอก็บอกว่าจะต้องทำคีโมแล้วฉายแสงอก็เป็นขั้นตอนทั่วไปขั้นตอนั่ไปหลังจากที่มีการผ่าตัดแล้วก็จะต้องการใช้เคมีบำบัดใช่นะครับก็ทำครบครบหมดทุกอย่างทั้งคีโมด้วยคีโมแล้วก็ฉายแสงด้วยหลังจากนั้นแล้วก็หมอที่ผ่าตัดนี่ก็นัดตรวจเป็นประจำสามเดือนครั้งสามเดือนครั้งก็ทำมาเรื่อยหมอบอกว่าถ้าครบห้าปีนี่ ถ้าครบถ้าถ้าตรวจแล้วครบห้าปีนี่ไม่พบอะไรก็แสดงว่าหายยังไม่ครบห้าปีเลยสี่ปีแต่แต่ถ้าเป็นาจพิเชษจะบอกว่าไม่ใช่หายเหมือนแค่สงบใช่ไหมพอสี่ปีก็ประมาณต้นต้นปีนี้นะฮะต้นปีนี้ต้นปีห้าหกห้าหกก็หมอก็นัดตรวจตามปกติแต่ว่าแต่ว่าตอนตอนนั้นอ่ะผมมีอาการไอ ม,มีอาการไอแบบแบบไอเรือรัางไอแห้งๆเนี่ยไปให้หมอที่ที่ป่าตาัดลำไส้เนี่ยหมอก็เลยให้ไปเอ็กซเรย์ปอดครับพอเอ็กซเรย์ปอดเสร็จก็ปรากฏว่าเป็นเป็นจุดดำๆที่ปอดข้างขวาฮะปอดข้างขวาขนาดขนาดประมาณห้าเซนโอ้ก็ใหญ่นะฮะห้ <5 S 1> เซนผ่าุนกลางห้าเซนนี่ใหญ่นะเนีมหมอก็เลยส่ง ส่งผมเนี่ยไปให้หมอที่ชำนาญทางด้านปอดครับหมอก็เลยแบบว่าต้องส่งเขาเรียกใช้ใช้กล้องน่ะเข้าทางจมูกอ่ะอืมแล้วก็ไปตัดชิ้นเนื้ออ๋อก็คือวิธีการตรวจทั่วไปใช่นะครับเขาจะตัดชิ้นเนื้อที่ไม่แน่ใจไปตรวจฮะตัดชิ้นเนื้อไปตรายไหมใช่ปรากฏว่าผลออกมาปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นชิ้นเนื้อร้ายมาเร็งครับก็ไม่พูดมาเร็งอ่ะ เขาบอกเป็นชิ้นเนื้อลายใช่ไแหมเอาใจเอาใจผู้ป่วยน้าดูใช่กลัวขวัญเสียก็ก็เลยหมอก็ก็เลยบอกว่าหมอคนที่คนละคนนะฮะอีกคนก็ส่งไปให้หมอศัลยกรรมอืหมอศัลยกรรมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องตัดออกย้อนนิดนึงก่อนที่ผมจะพาตัดเนี่ยประมาณวันที่สามกุมภาัครบผมก็ตอนนั้นรู้สึกจะมามาที่เนี่ย มาพบอาจารย์พิเชษอืมออาจารย์อาจารย์พิเชษก็บอกว่ายังไงหมอเขนานัดผ่าตัดก็ต้องผ่าครับนะฮะแต่ตอนนั้นผมก็เลยซื้อผลิตภัณฑ์อืของบีมเนี่ยไปไปรับประทานด้วยครับแล้วก็พร้อมด้วยน้ํามังคุดืะฮะผมก็ผมก็รับประทานมาพอจะผ่าตัดเสร็จพอผ่าตัดได้หนึ่งวันผมก็ลุกขึ้นนั่งได้ลุกลุกขึ้นนั่งเดินได้เลยเหมือนคนปกติเลยครับ แต่ว่ายังมีสายอาสายสายยา,สายยางอยู่สายยางอยู่จะมีจะมีท่อน้ําเลือดที่ระบายรบะบายน้ำเลือดแต่เดิน<ๆ>ได้ริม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 เงี้ยอก็แข็งแรงก็แข็งแรงดีพอวันเดียวคุณห,หมอไม่เห็นนี่บอกว่าโอ้ยอีกไม่กี่วันก็ออกได้แล้วแล้วเขาก็ให้ให,ให้ให้ผมเป็นที่ที่เป่าที่ดูดดูดลบดูดครับเป็นลูกพลาสติกสามลูกให้ดูด ใช,ใช้ลมดูดไม่ใช่เป่านะฮะด,ดูดมันจะมีตัวหนึ่งตัวกลางเนี่ยจะสูงถ้าหากว่าเราดูดแล้วตัวกลางเนี่ยมันขึ้นสูงสุดเนี่ยแสดงว่าปอดข้างในเราแข็งแรงได้เร็วไม่เจ็บไม่สำลักมถือว่าปกติครับก็ผมก็สามารถดูดได้ภายในวันรุ่งขึ้นนะคุณหมอก็บอกถ้าอย่างเงี้ยอีกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้ปรากฏว่าสามวันคุณหมอก็บอกงั้นกลับบ้านได้หลังจาก ผ่าตัดออกจากออกจากออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนครับก็ให้ไปให้ไปพบกับหมอคีโมอืเสร็จแล้วหมอคีโมบอกว่าเอาคุณต้องคุณต้องมาใช้คีโมเนี่ยแปดเดือนแปดเดือนนี่ก็คือแปดเข็มว่างั้นแปดเข็มเดือนละเข็มเดือนละเข็มแล้วก็เข็มหนึ่งก็ใช้เวลาสองสองชั่วโมงครับ ก็ไปทำอยู่สองเดือนปรากฏว่าสู้ไม่ไหวสู้คีโมไม่ไหวปรากฏว่าร่างกายอ่อนแอร่างกายกินไม่ได้อืแล้วก็แบบสะอึกที่ที่ใช้คีโมมาแล้วนะคือแพ้ว่างไงแพ้ฮะ uh huh. เดือนที่สองก็ไปแข็งใจไปไปอีกครั้งหนึ่งถ้าเดือนนี้ถ้ามันไม่มันสู้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเลิกก็ถอดเลยตัดสินใจว่า ครั้งที่สามหมอนัดไม่ไปเลยเบี้ยวไม่ไปเขากินน้ำมะกคดกับบีมเนี่ยคิดว่ากินไปกินกินไปหลังจากที่เราเลิกแล้วครับก็หลังจากที่ผมเลิกด้แล้วแล้วแล้วนั่นอะ่ะผมก็กินอย่างเงี้ยมาตลอดก็ปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นอะ่ะดีขึ้นปรกากฏวกินได้ตอนนั้นน้ำหนักผมลดไปสี่กิโลครับก็หลังจากนั้นพอผมไม่ไม,ไม่ไม่ให้คีโมแล้วก็เดี๋ยวนี้อ้วนด้วย อ้วนอ้วนขึ้นนะฮะอ้วนอย่อมันไม่ดีนะฮแต่ดูดสมนูรณนขึ้นอะดีก,กว่าอ้วนขึ้นเมื่อก่อนที่ผอมออก็หลังจากนั้นก็น้ําหนักก็ขึ้นมาอนะก็ะคิดว่าน่าจะใช้ผลิตภัณฑ์บีมเนี่ยที่จะช่วยผมฟื้นตัวได้คืออาการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นผ่าตัดใช่ไหมฮะจากการผ่าตัดแล้วก็มาเรื่องของการฟื้นฟูครับ สุขภาพครับโดยที่ไม่เข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดไม่เข้าแต่ว่าผมก็ยังไปหาหมอที่พ่าตัดอยู่อืเพื่อดูความก้าวหน้าของการรักษาครับก็หมอนัด2เดือน2เดือนไปหาครั้งหนึ่งถ้าจากกุมภามาจนถึงตอนนี้ก็เกือบจะแปดเดือนคร <8 S 2> นะับแปดเก้าเดือนแปดเดือนนี่คุณหมอที่ผ่าตัดเนี่ยนัดผมไปเอกซเรย์ปอดเพื่อดูปอดว่ามันมีความผิดปกติอีกหรือเปล่าอืมอืม ก็สองเดือนไปสองครั้งครับก็เอ็กซรยลปอดทั้งสองครั้งแล้วก็ค่า C.A. เ <c oughs> จาะเลือดก็ปรากฏว่าหมอที่ที่ที่ดูเนี่ยก็ปรากฏว่าปอดผมไม่เป็นไรไม่ม,ไม,มีไม่มีจุดอะไรแล้วก็ตอนหลังนัดเมื่อวันที่แปดตุลาครับ <c oughs> ที่ผ่านมาเร็วๆเนี่ยแปดตุลาแล้วก็ตรวจค่า C.A. ได้หนึ่งจุดแปดโอ้ หนึ่งจุดถืออยู่ภาวะครับปกตินะแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดก็ไม่มีอะไรผิดปกติค่า c ีเที่ว่าโดยปกติมาตรฐานควรอยู่เท่าไหร่ครับอาจารย์ไม่เกินห้าไม่เกินห้าอันนี้สําหรับคนที่มีมะเร็งทั้งลาไส้ครับแล้วก็ปอดปอดแต่ล่าสุดตัวออกมาแล้วเหลือ1นจุแเหลือหนึ่งจุดเนี่ยเมื่อวันที่8ปดตุลาที่ผ่านมาเนี่ยอาฮะแล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็บอกว่า เดี๋ยวจะทำทีสแกนให้ครับวันที่1กุมภา57อ่าฮะปีหน้าปีหน้าก็รอรอไปทำ c ีสแกนอยู่เพื่อจะให้รู้แน่ชัดเลยแน่ชัดว่าว่าจะมีอะไรผิดปกติอีกไหมมีอีกไหมขออย่าให้มีนะฮะเพราะขอเชิญกลับมาวันที่2กุมภานะครับอาจารย์ครับจาพิเจจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ให้เราได้ฟังได้ยังไงครับว่าครับเราใช้แคปซูล ผมใช้น้ำมูคุดหนึ่งซองแล้วก็บีมสีเขียวเก้าเม็ดครับครับก็เป็นสูตรทั่ว่วไปสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งนะครับก่อนอื่นทั้งหมดผมบอกว่าที่คุณต้นถามว่าทำไมแข็งแรงขึ้นอืถ้าคุณต้นจำได้ว่าผมเคยพูดว่าผู้ป่วยมะเร็งรายแรกแกของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากมะเร็งปอดนะแล้วคุณลุงคุณลุงบุญมาคุณ เอ่มาเกดเอ่อคุณบานเนทที่มาเลเซียครับนั่นเขาพับภาพละคือเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วแล้วสี่วันเท่านั้นเองเขาก็ลุกขึ้นมาเดินครับลุกขึ้นมานั่งบนก็อีเลื่อนอืแล้วจากนั้นก็แข่งแรงได้ขับรถได้สี่เดือนขับรถได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้นถามว่าเป็นเพราะอะไรผมต้องตอบด้วยความมั่นใจว่าเป็นเพราะบิมแน่นอนครับทีนี้แล้วสาเหตุที่คนไปตรวจแล้ว มันมะเร็งมีมะเร็งอยู่แล้วทําไมมันอยู่ๆมันก็หายไปนะครับทำเคมีอยู่ยังไม่ทันจบเลยนะครับอยู่ๆก็เซลล์มะเร็งมันก็หายไปนะครับจ็จากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็อธิบายด้วยเชิงวิทยาศาสตร์ครับเพราะเราก็มีข้อมูลย,ยืนยันนะครัว่าการศึกษาผลการศึกษาของศูนย์ใจเทคโนโลยีชีวาการแพทย์นะครับรบิมสีเขียวของเราจะเพิ่ม t ีเอสหนึ่งสองเท่าครับทีเอสสิบเจ็ดห้าเท่าแล้วก็ทีเอสเก้าสองเท่า ทั้งสามตัวเนี่ยทั้งทีเสสาตัวนั้นก็เป็นตัวที่ไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวนักฆ่าหรือคิวรีเซลหรือเรียกชื่อใหม่ให้มันให้มันโก้ให้มันดูเยี่ยมโหดนะก็คือเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเพราะมันไปจัดการกับไอ้สิ่งที่ไม่ดีในร่างกายก็จากการที่เรามีความสามารถเพิ่มขึ้นของเม็มดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยเซล์มะเร็งมันก็หายไปอย่างรวดเร็วแล้วรับทีเอสิบเจ็ดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบเมื่อปี2008 2008นนี่เองนะครับ แล้วก็พบว่า t ี1 7เนี่ยจัดการกับเซลล์มะเร็งในหนูในปีนั้นนะฮะแล้วก็มีการค้นพบว่า t ีเอสามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ครับโดยใช้เชื้อเช็ดไอ v ีีที่เฉยช่วยไปสร้างเม็ดเลือดขาวทีเอเจ็ดนะครับวันนี้ด้วยความลำบากยากเข็นอย่างนี้ยไปสร้างทีเอ ด้วยเชื้อ HIV ของเรามันสร้างทีเอง่ายๆเลยกินสีแคปซูลต่อวันจากผลไม้ไทยนะับจากผลไม้ไทยมังคุดงาดาถั่วเหลืองฝรั่งโบบกนะจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของเราก็คือคุณภาพชีวิตของเรารได้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับคุณปรดิรับครับ